งข้ายุกาโหติ นาตาปาลมาลาชินีพระบาลามีเกิกฝ่าพวงคานถวายพระพร ลาดสะดอนสุขสำราญด้วยพระพันปีหลวง คือดวงใจ ด้วยพระเมตตาพองไทย แผ่นดินนี้จึงห่วงเฮืองเดโน จึงเจริญเรื่องลวง พร้อมเพียงสถาพรศิลปาชีพอันมร สถานเด่นพอปีชายานผ่านโศกนี้ก่อนสุขสำราญทวนทั่ว สะดุดีพระแม่หลวงเด โน ปวงประชาเถิดไว้บูชาไทยพระแม่ไทย พ้องข้าขออัญเชิญพระไตรแก้วทั้งสามรัตนังมาเป็นจานกังมาอภิบาลพระองค์ทานขอพระองค์ทรงเกษมสำราญสนิทเป็นมิ่งแก้วทรงพา จาเลิ เด้อ บัดนี้สูงสวัสดิ์น้อมมวลนาคปาดเมธีอาตมาสิได้เผยของธรรมเทศนาเป็นแหลกคำสอนแปรแสดงวาดปุปภาคเว้านั้น ขันเสิงสอนตอนพญา ย่อยกเยื่องอาตภาคันนิกาเป็นคำสอนภาคพันลานาเรื่องปุริโสด้วยอิติสติเพศสมผู้เฒ่าขันหญิงพร้อมกับสำไทย ทุกที่ตานพุทธศาสตร์เมธีโปรดจงมองดูโลกธรรมทรงต่างปัจจุบันน้อมกะนิ่งขีดทวนตัวทบทวนไปถึงเท่าอดีตการ ตั้งแต่ข้าวเมื่อเป็นเด็กจนแข็งแห้งใหญ่มาป่านนี้ แม่นไปโนเพียนเลี้ยงเพียนแพงอุปตากจังว่าคิดตีตวนกันควรแววละไปยัง หากแม่นพ่อแม่บ่มเพียงพามอุปถัมภ์เด โน ละบาดนี้ข้าจังได้ก้าวตานสาตกนี้ท่านทำว่าอติเทกาเลตั้งแต่ปางหลังพูนผู้ที่ยันเจ้าเสวยชาติเป็นมานพน้อยดูศาสตร์สง่าสมนะสุวรรณสามเป็นเสื้อเท้าพ่อแม่บ่เห็นหน ตาบอดทั้งสองคนนาลุตนบ่เห็นฟ้าสองจะลาบวชเป็นเลือที่เท่านาวานาอยู่ในป่าอยู่ว่าปันนางสาลาคนละหลังดอกหางเว้นกันเว้นเศร้าบ่เกี่ยวกันนะจังว่าข่าวและน้ำสุวรรณมา ได้ ทุนเทินหาผลผลามากมายขันมา เลี้ยงคนสุวรรณ ด้วยว่าใจของเท่านั้นแสนประเสริฐกูนามีเมตตาต่อสัตว์หมู่คณะแนวเหนือมาอิงสาเสื้อสัตว์นานาแนวหมู่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวสามแม่นว่าไปตักน้ำมวนหมูรอกสัตว์สาก็หากไปนำบากะดังบริวารหลอมพอบารมีเท่าทำเพียรโดกายิงเมตตาจิตจริงจริงเจตนาโนก็ไว้จึงได้ว่าลามพลนะเมื่อเดืองนั้นเท่าแก่นตนหลังจากว่าพ้นพลา มาถวายมารดาบัมบิดามาพร้อมมาน้ำบ่พอ สิไปหามาไว้ ถือกระอองสิลงท่าแวดล้อมด้วยสัตว์ป่ามุ่งหน้าสู่แคมน้ำตาฟังนองในตอนนั้นบ่คิดว่าสิมีเหตุอาเพศหาย สองบ่เห็นโตอันว่าสงสารเอง สุวรรณบาบ่เห็นหัวในตอนนั้นนะมวลศัตรู กำลังจอง กำลังซองมือนั้นก็เป็นระยะผู้จองห้องออกเที่ยวหาหมูเนื้อได้มาพอเจ้าเบาสามมาผู้กำลังสิตักน้ำอยู่แก้มป่ากันน้องใส นะแปรก็ใจพี่เลือกจะหนชนเท สายผู้นี้แม่อยู่กลางป่า สัตว์นานาขันแวดล้อมคนสวนสายประหลาดเลือบุรุษนี้เป็นศาสตร์เสือมวลมนุษย์ดูคือว่าคือว่าโคตาวาสุกีจังแปรคนภายใต้ จางสิไข่คำตานจะเอิ้นเนยเหียกะยานลบเลีกลีเข้าป่าพาย เหตุจังใดจังสิหูสิร้องสอนใจถึกบากะส่วนลมนะจางวานสิไปตามนานักหรือเบาก็ตามสร้างเป็นอย่างโนสัตว์ต่างๆจึงได้ติดต่อสนตามกลกะห่างมี เกตแต่เพียงซ้ำนี้ก็เลยลั่นสอนใจ ยายเอ้ยละตรงว่าใจสุวรรณบาถึกอุลาตึงไว้ โลเห็นใดแรงลาสงสารกะลมเท้า เด โน ยละจนว่าพี่แพ้โนแพ้สารใจสถาน อ่อนละมาดู นอ ในตอนนั้นกบิญญาผู้ปักใจตกทมมานาแทบสิตายน้ำเท้าสาวก็ออกไปตากน้ำเดินตามทางบ่สาอยู่เบียดไปสู่อาสมบทผู้เฒ่าสองเจ้าพระราชสี ใครก็ดีบอกเรื่องสาเหตุสุวรรณตาย สองตายายซ้ำดวงใจสิพายพังบาดฟังเรื่องนะเย็นแต่เสียงกระบินแจ้งทะแลงการดอกก่อยบาดซ้ำว่าสายฟ้าตองกันน้องหล่นน้ำน้ำตา กามยังนี้ ลูกลาเจ้าสั่งสิดวนตายเสียเหลือใจเด้คำเพียงลูกผู้เดียวก็มามวยจางว่าสวยมาตายทิมนาจีวังบ่ได้สร้างโอว่าอานิจจังพ่อแม่โนขาดลูกแล้วสิทนใดว่าจังใด พ่อแม่ไปบ่ได้ตาบอดบ่เห็นหนดอกคำเอ้ย อยู่สามคนสร้างมามีคนเดียวผู้เที่ยวไปก็คือเจ้า นักหรือเบาบ่เคยให้บ่เคยวางพ่อกับแม่ โศกโทกะลำแลเฝ้าแรงเศร้าบ่ปล่อยวาง นะเจ้านี่โนดับชีพมังพ่อแม่ก็คือตายได้คำเอ้ยละบ้านนี้หันมาตอนย้อนเรื่องเข้าในเรื่องบาสียังสองละสีได้ทนทุกข์โศกสันน้องอุกเอา ถือเอากันตีตั้งสติตั้งดอกดอมเสียอุเบกขายืดมันทนกันก้าวทะเล งกาบินยากในสาบแจงสุวรรณอยู่ในไพ่พาไปเร็วไวจังสิมีวิธีช่วย กาบินยากตะแลงหัวเฝ้าจูงมือไปอ่อนสถานอยู่ สุวรรณมรณาตขาดมิ่งสองเท่ากะหวนหน แล้วจึงขอนอบน้อมมาองค์พระโพธิสัตว์ละข้ามาจำศีลอยู่ในไพ่ ดอกภาคเพียรเพ่งพอมาจางว่าสาธุเดือ ข้าทั้งสองได้เพียงพร้อมพำภาวนาได้จำศีลแพ้พลาหลักแรงเศร้า เพื่อขัดเกลาสนิมไม่ภายในคือกิเลสบ่มีดอกด่างพ่อยพ่อหน่อยแต่อย่างใด ก็ได้องค์น้อเทพไทย ได้ซอยดวงวิญญาณก็แก่องค์สุวรรณสามไม่เต่าขึ้นงูเขื่อนนะ เทพดาอยู่พื้นภูมิใต้ปาตาพีพื้นแผ่นขอให้มาเนาเน้นเทพดาอยู่สันฟ้าให้มาอยู่เจ้าซอยสูง ในครั้งนั้นพระอินทร์ได้ทราบอุสาเหตุแลงจินนะเทพเทวาสั่งมามีดโคสูงให้มาเต่า เหตุว่าสองเครือเท่าได้เอื้อนอ่านทำสัจจาอธิษฐานสุวรรณสามกะจังเฟินสติตั้งเจ้าเตือนมา ลูกขององค์เจ้าฟ้า ได้ปืนแผ่นบายสีแปลงสนิทเน่าขึ้นตื่นตาอุลาหลวงถึงบทปงนิทานเรื่องสุวรรณสามได้ขึ้นชีพด้วยความชอบประกอบไว้มโนตั้งว่าเที่ยงธรรม คาตัญญู คติธรรมอัตมาผู้เทศยำในภาคณิกาขอโมทนาสาธุ เสื่อนมโนขันน้ำเท้า จ้างแม่นดีใจด้วยพระองค์เคลื่อนฝืนเต้าสาดสิงหาวทั้งพื้นเพ่นพาย ในตอนนั้นทุกเขตกายกำไฟมาพานดูสถานงามงดกระดังดีใจด้วย ในลำธารเหนียวห่วยพาพายดีกันโดยชอบดังสิบอกว่าชื่นจำชอบอุลา เมฆมันฟ้ากระเบยเบิกสดใสเซลเซลเสียงโมคาหน้าแนวเหนือสากุณาแนวเสือยินสะอ่อนกันโดยดังสมมาโนเจตบังเท้าก็ข้ามคืนตื่นมา แสนสะอื้นเสินมาโนสารตาโยมผู้ฟังจงเฮียนคิดพอในคำภาคเทศนามีคำมาอิ่มให้คอยฟังเอาไว้ ให้คิดหวนเน้นพอกติทำเทศว่าโปรดวิจารณ์ตองอ่านมีโอกาสวาสนา พบพระพุทธเจ้าแล้วให้หวนหูเจ้ามันเพียร จนวานสิถึงบาดเยือนถึงที่เกษมสุขต้องจนเจือกับความทุกข์แทบชีวาสลายเสีย เด่นต่อไปให้หลุดโศ อย่ามัวเมาใส่สาอยู่ สมมัวเอาพี่และน้องเสียนมอง ปองอาจารย์เลือนเสียนมอง นะปองอาจารย์เลือนน้อง น้อง
เมื่อพระบรมศาสดาทรงเล่าเรื่องสุวรรณสามตรัสว่าภิกษุทั้งหลายการเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นวงของบัณฑิตทั้งหลาย ตรัสดังนี้แล้วทรงประกาศพระอริยสัจสี่เพื่อประชุมชาดกเมื่อแสดง อริยสัจสี่จบลงพระภิกษุหนุ่มผู้เลี้ยงดูบิดามารดารูปนั้นได้บรรลุโสดาปัตติผลทรงประชุมชาดกว่าพระราชาปิรยักขราชในกาลนั้นกลับชาติมาเกิดเป็นพระอานนท์ ในชาตินี้ ส่วนพระอินทร์สักกะเทวราชเกิดเป็นพระอนุระอนุรุทธะทุกุระบัณฑิตผู้เป็นบิดาเกิดเป็นพระมหากัสสปะนางปาริกาผู้มารดาเกิดเป็นภิกษุณีชื่อว่าภัตตกาปิราณี ส่วนสุวรรณสามบัณฑิตคือเราตถาคตผู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าการแสดงพระธรรมเทศนา ปุจฉาวิสัชนาของอาตมาภาพทั้งสองรูปเรื่องความกตัญญูกตเวทีก็สมควรแก่เวลาขอความสุขสวัสดีพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยจตุทพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขภละธนสารสมบัติจงทุกคนทุกท่านเทอญเอว